สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของราชวงศ์จักรีไทยแล้วเนี่ยแน่นอนนะคะ ว่าจะต้องมีวัดประจำรัชกาลต่างๆ ซึ่งแต่ละวัดนะคะ นอกจากจะมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและก็แตกต่างไปแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันอีกด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยมาอย่างยาวนาน หลายยุคหลายสมัยอีกด้วย วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับวัดประจำรัชกาลต่างๆกันค่ะ โดยเริ่มจากวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ ตามประวัตินะคะ เล่าว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ไม่ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับการสร้าง แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นหลังปีพศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ บ้างว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเพทราชา เดิมนะคะ เรียกว่าวัดโพธารามหรือวัดโพนั่นเองค่ะ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ประดิษฐานของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ แต่ว่าต่อมาคติความเชื่อเหล่านี้เนี่ยเรื่องการบูชาพระพระศรีมหาโพธิ์ก็ได้เริ่มเสื่อมคลายลงไปค่ะ ไม่ได้รับความนิยมเหมือนครั้งในอดีตนะคะ จึงเหลือแต่ชื่อนะคะ เรียกสืบต่อกันมา แล้วก็ยกฐานะนะคะ ขึ้นเป็นพระอารามหลวงในสมัยกรุงธนบุรีด้วยค่ะ ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีนะคะ ว่าพระพระพิมลธรรมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสของวัดโพธาราม และก็ได้ เริ่มมีพระราชคณะปกครองมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ต่อมานะคะได้มีบันทึกของนักเดินทางชาวนอร์เวย์ค่ะ คือคาร์ลบล็อก นักธรรมชาติวิทยานะคะ ได้เดินทางเข้ามาสำรวจสภาพภูมิศาสตร์นะคะ ในสยามเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ เขามองเห็นนะคะว่าวัดโพเนี่ยเป็นหนึ่งในสามของวัดที่มีความสำคัญทาง กรุงเทพนะคะ อีกสองวัดนี่ก็คือวัดอรุณราชวรวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ หรือวัดสระเกศราชวรมหาวิหารค่ะ เขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าที่ระเบียงวัดโพในช่วงนั้นได้ทาสีขาวนะคะ จึงมีความสกปรกเป็นอย่างมาก แต่ทำการบูรณะใหม่นะคะ เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แต่ว่าพบว่าต้องใช้เงินเนี่ยมากถึง หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นนะคะยัง เงินในท้องพระคลังนี่ยังไม่พอจึงได้ตัดรายการซ่อมนี้ออกไป แล้วก็รื้ออาคารที่ไม่สำคัญออกค่ะ อย่างศาลารายนะคะ สิบสาม หลังและพระเจดีย์รายนะคะ สี่สิบสอง องค์ และไม่ได้มีการนะคะสร้างสิ่งก่อสร้างอื่นๆนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ วัดประจำรัชกาลที่สองนะคะ วัดอรุณราชวรวราราม หรือที่นิยมเรียกกันในภาษาพูดว่าวัดแจ้ง หรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดอรุณนั่นเองค่ะเอ่อเป็นวัดโบราณนะคะ สร้างในสมัยอยุธยาที่ชื่อวัดแจ้งนะคะ เพราะว่าเอ่อพระเจ้าตากนี้ได้ได้ทำศึกเสร็จนะคะ แล้วก็ยกทัพกลับมาเป็นเวลาเช้าพอดีเอ่อว่ากันว่านะคะ เดิมเรียกว่าวัดมะกอก แล้วก็กลายเป็นวัดมะกอกในนะคะ ในเวลาต่อมา เพราะว่าได้มีการสร้างวัดขึ้นอีกวัดหนึ่งนะคะในตำบลเดียวกัน และก็จึงเรียกวัดมะกอกเนี่ยซึ่งอยู่ปากคลองมะกอกใหญ่เนี่ยว่าวัดมะกอกนอก ส่วนสาเหตุที่มีการเปลี่ยนชื่อนะคะเป็นวัดแจ้งนั้นเชื่อกันว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยทรงทั้งสร้างนะคะราชธานีที่กรุงธนบุรีในปีพศสองพันสามร้อยสิบเนี่ยก็ได้เสด็จมาถึงหน้าวัดนี้ตอนรุ่งแจ้งนะคะจึงมีพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดแจ้งค่ะแต่ความเชื่อนี้นะคะก็ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่า เพลงยาวของหม่อมพิมเสนเนี่ยวรรณกรรมสมัยอยุธยาเนี่ยได้บรรยายการเดินทางจากอยุธยาไปยังเพชรบุรีนะคะได้ระบุชื่อวัดนี้ไว้ว่าวัดแจ้งไว้ตั้งแต่เวลานั้นแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังที่ประทับนั้นนะคะทรงเอา ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะคะข้างฝั่งตะวันตกเป็นที่ตั้งตัวพระราชวังและก็ขยายเขตเนี่ยพระราชทานจนเป็นวัดแจ้งเป็นวัดภายในพระราชวังค่ะ วัดประจำรัชกาลที่สามนะคะวัดราชโอรสารามราชวรวิหารนะคะพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาก่อนสร้างกรุงเทพมหานครค่ะเดิมชื่อว่าวัดจอมทองต่อมาพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์หรือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงสถาปนาวัดจอมทองขึ้นมาใหม่ทั้งพระอารามค่ะเนื่องจากเมื่อครั้งที่ทรงยกทัพนะคะไปสกัดทัพพม่าที่ด่านเจดีย์สามองค์กาญจนบุรีนะคะในปีพศสองพันสามร้อยหกสิบสามค่ะเมื่อกระบวนทัพเรือนะคะมาถึงวัดจอมทองฝั่งธนบุรีเนี่ยก็ทรงหยุดพักและก็ได้ทำพิธีเบิกโขลนทวารตามตำราพิชัยนะคะสงครามพร้อมทรงอธิษฐานขอให้การราชทัพไปราชการทัพครั้งนี้นะคะได้ชัยชนะกลับมาค่ะแต่ปรากฏว่าไม่มีทัพพม่านะคะยกเข้ามาค่ะจึงยกทัพกลับนะคะแล้วก็ พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ย ก็ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจอมทองใหม่นะคะแล้วก็ถวายเป็นพระอารามหลวงนะคะได้พระราชทานนามใหม่ว่า วัดราชโอรสซึ่งหมายถึงพระราชโอรสคือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะคะปัจจุบันปัจจุบันเนี่ย มีพระมหาโพธิวงศาจารย์นะคะเป็นเจ้าอาวาสค่ะ ค่ะต่อมานะคะเป็นวัดประจำรัชกาลที่สี่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามค่ะเอ่อเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะคะชนิดวรวิหารตั้งอยู่ที่แขวงนะคะพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะเอ่อ วัดราชประดิษฐ์นี้นะคะเป็นวัดที่มีขนาดเล็กมากๆเลยค่ะด้วยเนื้อที่นะคะเพียงสองไร่กับสองงานเท่านั้น โดยมีอาณาเขตนะคะทิศเหนือจรดวังสราญรมหรือกรมแผนที่ทหารในปัจจุบันนี้ค่ะทิศใต้นะคะจรดสวนสราญรมทิศตะวันออกนะคะจรดซอยราชินีคลองหลอดนะคะและทิศตะวันตกนะคะจรดทำเนียบองคมนตรีค่ะ อ่าเป็นวัดอ่าวัดราชบัณฑิตเนี่ยค่ะเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นอ่าตามประเพตามธรรมเนียมประเพณีโบราณนะคะในราชธานีว่าต้องมีวัดประจำอ่า สำคัญนะคะสามวัดก็คือวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะและวัดราชประดิษฐาน จึงทรงสร้างอ่าขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อให้ครบตามโบราณราชราชประเพณีและเพื่ออุทิศถวายแก่พระสงฆ์ฝ่าย ธรรมยุติกนะคะถึงแม้ว่าวัดแห่งนี้นะคะจะมีพื้นที่เพียงเล็กน้อยนะคะแต่ภายในวัดอารามนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วย ปูชนียวัตถุปูชนียสถานมากมายนะคะเช่น พระวิหารและพระเจดีย์ที่ฉลุด้วยหินอ่อนปราสาทพระจอมปราสาทพระไตรปิฎกทรงขอมและพระที่นั่งทรงธรรมหรือศาลาการประเรียนค่ะ เป็นที่ตั้งธรรมาสน์นะคะยอดมงยอดมงกุฎและในพระวิหารนะคะของวัดก็เป็นที่สถิตของพระประธานนะคะพระพุทธสิงห์คหปฏิมากร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้จำลองจากพระพุทธสิงห์สิงห์สีหิงนะคะองค์จริงที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ค่ะ วัดประจำรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เจ็ดนะคะวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามค่ะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรวิหารนะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเนี่ยได้โปรดเกล้านะคะให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำรัชกาลเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสองค่ะโดยมีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการนะคะเป็นผู้อำนวยการก่อสร้างมีลักษณะผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยและสถาปัตยกรรมตะวันตกนะคะก็คือลักษณะภายนอกเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมไทยส่วนภายในออกแบบตกแต่งอย่างตะวันตกค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะพระราชทานนามว่าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามหมายถึงวัดที่พระมหากษัตริย์นะคะทรงสร้างและมีมหาสีมาเนี่ย เป็น เสาศิลาจำหลัก เป็นรูปนะคะเสมาธรรมจักรนะคะแปดเสา ตั้งเป็นสีมาที่กำแพงแปดทิศนะคะราชบพิตรนะคะหมายถึงพระอารามที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างบพิตรนะคะคำนี้มาจากภาษาบาลีคือปวิทะที่แปลว่าสร้างส่วนสถิตมหาสีมารามหมายถึงพระอารามที่มีสีมานะคะกว้างกว้างใหญ่ค่ะเป็นสีมหาสีมารามนะคะล้อมรอบอาณาเขตของวัดค่ะ วัดราชบพิตรนะคะนับเป็นพระอารามหลวงสุดท้ายที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างตามโบราณราชประเพณีที่มีการสร้างวัดประจำรัชกาลค่ะวัดประจำรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เก้านะคะวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารเดิมชื่อว่านะคะวัดใหม่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารตั้งอยู่ที่ริมถนนบวรนิเวศนะคะถนนพระสุเมรุ แขวงบวรนิเวศเขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ พระอารามนี้นะคะเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชไทยถึงสี่พระองค์และเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะคะซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาของพระสงฆ์นะคะแห่งแรกของไทยและเป็นวัดประจำรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เก้าค่ะ พระประธานในพระอารามนี้นะคะมีความแตกต่างจากวัดอื่นๆค่ะเพราะว่ามีพระประธานสององค์นะคะและล้วนมีความสำคัญเนื่องจากเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณนะคะได้แก่พระพุทธชินสีห์ซึ่งอัญเชิญมาจากวิหารทิศเหนือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะจังหวัดพิษณุโลกค่ะอัญเชิญมาอัญเชิญมานะคะ ราวๆปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ แล้วก็มีอีกองค์นะคะก็คือพระโตหรือหลวงพ่อเพชรนั่นเองค่ะพระประธานองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะในประดิษฐานไว้เบื้องหน้าพระพุทธชินสีห์และเป็นที่ พระประธานองค์แรกของอุโบสถวัดนี้ค่ะ ได้อัญเชิญมาจากวัดสัตพานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วัดบวรนิเวศวิหารนะคะมีสถาปัตยกรรมแบบไทยผสมจีนนะคะโดยใน ภายในพระอุโบสถเนี่ยมีพระพุทธรูปนะคะสำคัญอยู่สององค์เป็นพระประธานคือพระพุทธสุวรรณเขตหรือหลวงพ่อโตค่ะที่อัญเชิญมาจากวัดสัตพานนะคะจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็พระพุทธชินสีห์อัญเชิญมาจากวิหารทิศเหนือนะคะจังหวัดพิษณุโลก ใต้ฐานพระพุทธบัลลังก์เนี่ย ได้มีพระ พระประธานในอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารเนี่ยเป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรางค์นะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชค่ะซึ่งทั้งสองพระองค์เนี่ยทรงเคยผนวดนะคะณวัดแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ขอแทรกนิดนึงนะคะว่า จะมีอีกหนึ่งวัดที่เป็นวัดประจำรัชกาลที่เก้านะคะนั่นก็คือวัดพระรามค่ะวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะแม้ว่าวัดพระรามเก้านะคะจะได้ไม่ได้เป็นนะคะวัดประจำรัชกาลที่เก้าแบบสมบูรณ์แบบนะคะแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย ทรงมีความผูกพันอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือรเก้าเนี่ยทรงมีพระราชดำริให้ให้สร้างนะคะ วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะคะโดยก่อสร้างเป็นวัดเล็กๆนะคะเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของ คนในชุมชนนะคะและก็คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงค่ะและก็ได้เผยแพร่ได้เผยแพร่ศีลธรรมนะคะจริยธรรมเพื่อการพัฒนาชุมชนค่ะแล้วก็วัดประจำรัชกาลที่แปดนะคะวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะหรือที่นิยมเรียกสั้นๆว่าวัดสุทัศน์นะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารค่ะมีอยู่เพียงไม่กี่แห่งนะคะในประเทศไทยค่ะ ถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลนะคะเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตพระนครชั้นในและอยู่ที่มีสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นนะคะก็คือเสาชิงช้าอยู่บริเวณหน้าวัดนั่นเองค่ะ ค่ะรัชกาลที่หนึ่งนะคะได้โปรดเกล้าให้มีการสร้างวัดขึ้นนะคะในพื้นที่พระนครนะคะชั้นในในปีพศสองพัน สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาสนะคะ โดยมีพื้นที่ตั้งอยู่ในดงสแกเป็นที่ราบลุ่มนะคะ จึงโปรดเกล้าให้ถมที่แล้วก็สร้างเป็นวัดนะคะ จากนั้นนะคะก็ได้อัญเชิญพระโตนะคะ มาจากพระวิหารวัดวัดมหาวิหารจังหวัดสุโขทัยค่ะ แต่ก็สิ้นราชการเสียก่อนนะคะ ก็เลยเป็นที่ประดิษฐาน สังฆารารามนะคะ เรียกกันว่าวัดพระโตหรือวัดพระใหญ่หรือว่าวัดเสาชิงช้าบ้างนะคะ จนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ โปรดเกล้าให้สร้างต่อและก็ได้ทรงนะคะจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เองค่ะ แต่ก็สิ้นราชการเสียก่อนนะคะ ที่การสร้างจะแล้วเสร็จต่อมาเนี่ยได้แล้วเสร็จสมบูรณ์เนี่ยในรัชรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็ได้พระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ ภายในวัดสุทัศน์นะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล และได้อัญเชิญพระบรมราชสรีรางนะคะของพระ พระองค์นะคะได้บรรจุในผ้าทิพย์นะคะ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และได้มีพระราชพิธีนะคะ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ แปด ในวันที่ เก้า มิถุนายนของทุกๆปีค่ะ และวัดประจำรัชกาลที่ สิบ นะคะ วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงนะคะ ชั้นตรีชนิดวรวิหาร เป็นวัดประจำรัชกาลที่ สิบ นะคะ ตั้งนะคะอยู่ที่แขวงบางจากเขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะคะ ก็คือพระพิพัฒนกิจวิธานค่ะ เดิมนะคะชื่อว่าวัดทุ่งสาธิต มีคหบดีชาวลาวนะคะ เป็นผู้สร้างเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากนั้นนะคะคหบดีท่านนี้นะคะได้ถึงแก่กรรม และก็วัดนี้เนี่ยได้ถูกทิ้งร้างจนกระทั่งกลายเป็นวัดที่มีวัดพระสงฆ์ในเดือนตุลาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหก ค่ะ ในสมัยพระ พระสาธิตนะคะ เป็นเจ้าอาวาสนะคะ ต่อมาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงพระยศในขณะนั้นนะคะ ได้โปรดเกล้าให้ สมเด็จนะคะ พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์เนี่ยได้รับวัดทุ่งสาธิตเนี่ยไว้ในพระอุปถัมภ์ค่ะ และได้พระราชทานนามว่าวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารค่ะ โดยนามของวัดนะคะ วชิระมาจากวชิราลงกรณ์ ธรรมมาจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและสาธิตนะคะ มาจากนามเดิมของพระโสพลวชิรธรรมค่ะค่ะ ก็ได้จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ ประวัติความเป็นมาของวัดประจำรัชกาลต่างๆนะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบนะคะ ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย